ครับก็ก็ส่วนมากเวลาเราไปเช่ามาทำงานเราก็เช่าห้องอะเนาะหรือนักศึกษามาทำมาเรียนหนังสือนะครับเขาก็เช่าห้องมันมีประเด็นก็คือว่าอยู่ดีๆเจ้าของห้องเช่ามาไล่ออกเลย ถามว่าได้ไหม จริงไม่ได้ครับว่าเวลาจะใครให้ออกจากห้องเนี่ยเราต้องให้ระยะเวลาตามสัญญาเช่าเช่น เราให้เขาเช่าจ่ายเงินเดือน ทุกเดือนสิ้นเดือนดังนั้นเราให้เขาออกต้องให้เวลาเว้นเขาเดือนหนึ่ง นะครับจะมาออกพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ต้องให้เวลาเขา นะตามระยะเวลาที่จ่ายค่าเช่านะครับซึ่งจะเป็นระยะเวลาตามสมควรซึ่งจริงๆกับกฎหมายก็ไม่ได้บอกหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าระยะเวลาตามสมควรนะเนาะ ให้เขามีโอกาสเขาเช่าเดือนหนึ่งก็คุณก็ต้องควรให้โอกาสเขาเดือนหนึ่งไม่ใช่ว่าเจ็ดวันออกสามวันออกอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของไม่ไม่ไปตามสมควรแหละใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ดูเป็นกรณีกรณีไปแต่ถ้าเช่าส่วนมากเขาจะดูตามระยะเวลาการเช่าเดือนหนึ่งก็อีกเดือนหน้าคุณค่อยออกนะ นะครับแจ้งล่วงหน้าบางทีเขาใช้เวลาแจ้งสองเดือนสามเดือนนู่นนะบางทีนะครับให้ออกแต่ถ้าเดือนหนึ่งมันก็เป็นเวลาเหมาะสมแต่ถ้าอยู่ดีๆพรุ่งนี้ออกไม่ได้ มาไล่เขาออกไม่ได้ แล้วคุณจะไป บุกรุกไปอะไรห้องเขามีสิทธิ์ครอบครองเขามีสิทธิ์ฟ้องเจ้าของห้องนะ คุณไปทำลายคุณไปเปิดกุญแจพังกุญแจทำให้เสียทรัพย์เขานะถ้าเป็นทรัพย์เขาอะข้าวของในห้องเขาหายเขาแจ้งความเจ้าของห้องเลยนะ นะครับไปทำลายยกข้าวของเกิดความเสียหายเจ้าของห้องผู้เช่าอ่ะฟ้องผู้ให้เช่าได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ใช้สิทธิ์ในเรื่องของครอบครองอยู่คุณไม่มีสิทธิ์คุณไล่เขาออกทันทีไม่ได้การไล่มันก็ต้องมีหลายวิธีคุณต้องมีหนังสือแจ้ง นะครับมีหนังสือเตือนหนึ่ง สอง สามคุณต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยอยู่ดีๆคุณจะไล่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ